สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนั่นเองค่ะ ก็ channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Fool นะคะ แปดดาบค่ะ ไพ่ The Hierophant นะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลน่าจะออกมาจากความสัมพันธ์ที่อึดอัด ออกมาจากความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคต ออกมาจากความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ อยู่ก็ไม่ได้มีความสุขเลย อึดอัดนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่ามืดแปดด้านไปหมด ไม่ว่าจะมองซ้ายมองขวาหรือ หรือมองไปข้างหน้าก็มองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์เลย อยู่ไปก็อึดอัดค่ะ คือมัน มันเขาเรียกว่าทั้งอึดอัดทั้งกดดันนะคะ ไม่มีความสุขเลย คุณอยู่มานานละ อืม แต่ในอดีตที่ผ่านมามันรู้สึกว่าความอดทนที่คุณ ที่คุณมีนะคะ ได้หมดได้จบสิ้นลงแล้วจริงๆ ตัวคุณออกมาได้ คือในอดีตที่ผ่านมาคุณ คุณออกมาละ ออกมาละ แต่เมื่อคุณออกมาถามว่าคนที่เป็นคู่กรณีของคุณอะ เขาก็ยังตามคุณอยู่นะ อืม เหมือนกับตามง้อ พยายามที่จะตามง้อคุณ พยายามที่จะแบบดึงคุณกลับไปอะไรเงี้ย แต่มันรู้สึกว่าตัวคุณน่ะไม่สนใจเลย ไม่สนใจ เมื่อออกมาได้แล้วคือแบบชีวิตของชีวิตของเราอะ เรา เรา เราสามารถที่จะกำหนดได้ เราจะเดินไปข้างหน้าไม่ว่าความรักในวันข้างหน้าที่จะเจอจะจะเป็นยังไง แต่เราตัดสินใจแล้วก็เลือกแล้วว่าเราจะออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ที่ที่ที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกอึดอัด อยู่แล้วรู้สึกแบบไม่ได้มีความสุขนะคะ ไม่ได้เติมเต็ม มองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์อะไรเลย หมายรู้สึกว่าตัวชาวราศีตุลลัคนาตุลไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ คุณคิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนนะคะ ไพ่พระไพ่ The Hierophant ขึ้นมา ทั้งเหตุและผลที่ที่ที่มันเป็นอยู่จริงๆในความสัมพันธ์ ปัญหาต่างๆ ที่คุณได้ประสบพบเจอก็แล้วแต่ในเรื่องของความรัก มันแก้ไขไม่ได้ ถ้าแก้ไขได้ คุณก็คงไพ่แปดดาบใบนี้ก็คงไม่ขึ้นมานะคะ อืม จนทำให้ตัวคุณหมดความอดทนที่จะอยู่ต่อไปอีกแล้ว คือมันเหมือนกับว่าอยู่ต่อไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะค่ะ อืม ก็ขอออกมาดีกว่า ออกมาดีกว่า ไม่ คือแบบถึงแม้ว่าวันข้างหน้าเราเราจะไม่รู้เนาะว่าว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง จะได้เจอคนแบบไหน จะได้เจอสิ่งที่มันแย่กว่านี้ หรือว่าจะดีกว่านี้หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ว่าออกมาได้แล้วออกมาก่อนนะคะ อืม ซึ่งหมายรู้สึกว่าเมื่อคุณออกมาแล้วคุณคุณสบายใจมากขึ้นน่ะ นึกออกไหม คือแบบอย่างน้อยๆอ่ะเราก็ไม่ต้องอึดอัด ไม่ต้องกดดันกับกับตัวเองอีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือคืนอิสรภาพให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดอย่าคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่หนึ่งถ้วย ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่ห้าเหรียญค่ะ และเป็นไพ่สเตรนนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เอ่อ ใน ในส่วนของแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายน คนที่ คน คนที่คุณออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีต่อใจนั้น อืม มีโอกาสที่เขาจะตามหาคุณ คือเขายังตามคุณอยู่ในอดีตที่ผ่านมาเขาก็ตาม เขาก็พยายามที่จะดึงคุณกลับไป รอบนี้ก็เช่นเดียวกัน เขาก็พยายามที่จะขอโทษ พยายามขอโอกาสนะคะ พยายามขอให้คุณกลับไป ให้โอกาสเขาอีก อืม แต่ไม่รู้สึกว่าคุณไม่ไม่ไม่สนใจเลยอะมันคือไม่สนใจจริงๆ ไม่ว่าเขาจะ offer อะไรมาก็ตาม หรือว่าไม่ว่าเขาจะแบบยื่นข้อเสนอ พูด ทำ พยายาม ให้คุณ ได้เห็นถึงความตั้งใจ ถึงความจริงใจของเขา แต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณอะ ไม่ได้สนใจเลย เพราะว่าตัวคุณอะ คือกว่าจะออกมาได้เนาะ ก็ก็ก็นานพอสมควร ก็ใช้เวลาพอสมควร แล้วก็ก็ต้อง ปรับจิตปรับใจตัวเองพอสมควร ปรับความรู้สึกของตัวเองพอสมควร เมื่อคุณออกมาแล้วอะ คุณไม่มีทางที่จะกลับไปแน่นอน นะคะ ไม่มีทางจะกลับไปแน่นอนนะคะ แล้วก็การกลับไปนั้นมันเหมือนกับกลับไป กลับไปทำร้ายตัวเองอะ อืม แล้วถ้าหากว่าคุณกลับไปไม่มองไม่ไม่มองได้เลยนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม จริง ๆ ตัวคุณจะต้องเป็นฝ่ายที่อดทน ตัวคุณจะต้องเป็นฝ่ายที่ถูกกดดัน ตัวคุณจะต้องเป็นฝ่ายที่ยอมเขา อืม ดังนั้น ไพ่ energy ของไพ่ขึ้นมาว่าคุณไม่สนใจ แล้วถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีนะคะ มีทั้งคนเก่าที่ ตามมาง้อนะคะ และมีทั้งคนใหม่ที่เข้ามา แต่ไปรู้สึกว่าตัวคุณน่ะไม่ได้ไม่ได้ยินดียินร้ายหรือว่าไม่ได้สนใจนะคะ คนเก่าคุณไม่สนใจอยู่แล้วนะคะ แต่คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยไม่รู้สึกว่าคุณยังยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบเปิดใจขนาดนั้น ถามว่าคุยได้ไหมคุยได้ แต่ว่ามันเหมือนกับ ตัวคุณยังมีกำแพง ตัวคุณยังยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ที่ยังไม่พร้อม แต่ถามว่าคุณคุณคุณคุยหรือว่าคุณคุณ เปิดใจไหมเปิดใจ นะคะ แต่แค่ว่าเอ่ออาจจะยังไม่ได้แบบเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังไม่ได้แบบ ให้ให้โอกาส อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะคบหากันในฐานะของคนคนรักศึกษากันในฐานะของคนรักนะคะ ก็จะเป็นการแค่ว่าเออโอเคคุยในฐานะของเพื่อนเท่านั้นเองนะคะหมายรู้สึกว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณหรือว่าแบบพยายามที่จะแบบ ชนะใจคุณอะคือยากยากมากนะคะ ยากมาก อาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาคือคุณเจอความสัมพันธ์ที่มันมันแย่มากๆเลยทำให้เหมือนกับว่าเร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 ามีแบบเกราะป้องกันเรามีกำแพงที่จะป้องกันหัวใจตัวเองไม่ให้เจ็บอีกนะคะ ดังนั้นกำแพงมันสูงค่ะ คนที่จะเข้ามาก็ต้องก็ต้องก็ต้องมีความพยายามอย่างสม่ำเสมอแล้วก็อย่างมากด้วยนะคะอืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคตเนาะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกเดินไพ่ The Star นะคะ ไพ่ชาริออตค่ะ หนึ่งเหรียญ และเป็นไพ่ แปดถ้วยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ ไม่รู้สึกว่า ตัวคุณ พยายามนะ พยายามเปิดใจเหมือนกัน พยายามเปิดใจ พยายามให้โอกาสคนใหม่ๆที่เข้ามา แต่มันไม่ได้จริงๆเนาะ มันไม่ได้จริงๆ อืม เหมือนกับคนที่เข้ามาทำความรู้จักด้วยอะค่ะ ยังไม่ เติมเต็มความต้องการใน ในเรื่องราวของความรักให้กับคุณขนาดนั้น นะคะ คุณก็พยายามที่จะเปิดใจเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆ คือคนไม่ใช่ทำยังไงมันก็ไม่ใช่ ประมาณเนี้ย นึกออกไหม เออ นะคะ ก็ อาจจะเป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นแหละนะคะ เป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นแหละ อืม ตาม ตามหน้าไพ่นะ แต่ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ยังมีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วตัวคุณ ถ้าหากว่าลดสเปคลงเนาะ นะคะ เอ่อ ไม่ ไม่เอา ไม่เอาประสบการณ์แย่ๆ ในเรื่องของความรักกับคนเก่าๆ มาตอกย้ำกับตัวเอง ในปัจจุบัน อืม ไม่เชื่อเหลือเกินนะคะว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลจะได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่เขาสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้าหากันได้แน่นอน อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สิบไม้เท้า หนักเหนื่อยนะคะ บางครั้งบางทีไม่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณแบกที่คุณรู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบอ่อนล้ากับ กับ กับเรื่องราวความรักอะ มันอาจจะเป็น เอ่อ บทเรียนความสัมพันธ์หรือว่าความทรงจำเก่าๆที่มันทำร้ายคุณ ไม่บอก ไม่มองว่าไม่จะ ไม่จำเป็นต้องแบก จบแล้วก็ ก็ทิ้งมันไปตรงนั้นเลย ไม่ ไม่ ไม่ต้องแบกมาจนถึงปัจจุบันนี้อะค่ะ ไม่ต้องแบกความทุกข์ ไม่ต้องแบกความทรงจำแย่ๆ ไม่ต้องแบกค่ะ ทิ้งมันไปซะนะ อืม ไพ่เด็ดค่ะ เห็นไหม ไพ่บอกว่าจบแล้วจบเลย จบแล้วจบเลยนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตได้แล้ว เราต้องเดินไปข้างหน้านะคะ อืม ต้องเดินไปข้างหน้าจริงๆ The Moon ค่ะ เอ่อ หลอนเนาะ อย่า อย่าเอา อย่าเอาความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆ หรือว่าความเจ็บปวดต่างๆ มาหลอกหลอนหัวใจคุณ จนทำให้คุณไม่สามารถที่จะ move on หรือว่าเปิดใจ ให้กว้างที่จะศึกษาหรือให้โอกาสคนใหม่ๆ อย่าทำแบบนั้นกับตัวเองนะ อย่าใจร้ายกับตัวเองนะคะ และเป็นไพ่เก้าเหรียญค่ะ เอ่อถ้าหากว่าคุณไม่พร้อมจริงๆก็อยู่เป็นโสดแบบสวยๆหล่อๆก็ได้นะคะ แต่ไม่เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนมันมีมุมหรือว่ามีจุดนะคะ จุดหนึ่งที่รู้สึกเหงา มีอยู่แล้วแหละอืมดังนั้นก็เปิดใจได้ค่อยๆคบค่อยๆคุยกันไปได้ อย่างน้อยๆสุดท้ายแล้วถ้าหากว่ามันไม่ใช่เราก็ได้เพื่อนใหม่อีกคนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์มาให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ